สวัสดีเพื่อนเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซีบิตคอยน์เช้านี้นะครับยังอยู่แถวโซนประมาณ 88,000 เหรียญเนาะซึ่งโครงสร้างที่ผมบอกเพื่อนว่ามันมีสัญญาณของการกลับตัวอยู่ 1 อันที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็คือสัญญาณของตัว bullish engulfing แต่ยังไม่เห็นสัญญาณของการเกิด divergence นะครับแล้วเนี่ยการปรับตัวขึ้นมาเนี่ยอาจจะยังขึ้นได้ไม่สมบูรณ์ พอขึ้นไม่ได้สมบูรณ์ปุ๊บเนี่ยอาจจะมีการออกข้างหรือมีเปอร์เซ็นต์ในการวิ่งออกข้างค่อนข้างสูง การออกข้างปุ๊บเนี่ยมีโอกาสที่จะ drop ลงต่อชุดหนึ่งซึ่งเดี๋ยวในคลิปเนี่ยเราจะมาพูดคุยกันถึงแนวรับสำคัญนะเพื่อนว่ามีแนวรับไหนบ้างนะครับในฝั่งของภาพย่อยแล้วก็ภาพใหญ่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น end of month end of year ที่กำลังจะจบนะครับว่าตอนนี้โครงสร้างภาพใหญ่เรารอรับแถวโซนไหน ซึ่งเมื่อวานเราได้พูดคุยกับพี่หานไปละว่าต้นทุนของคนที่ถือในภาพระยะยาวเนี่ยอยู่แถวโซนประมาณแบบ 30,000 40,000 50,000 ไม่เกินนี้อะไรเงี้ยถ้า drop ไปมากกว่านี้เนี่ยคนที่ถือภาพระยะยาวจะเริ่มขาดทุนละนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมาเจาะในฝั่งเทคนิคกัน ว่าแนวรับทาง part ของตัวเลขนะครับเป็นตรงไหน คราวนี้ข่าวที่ส่งเข้ามาเช้านี้นะครับมีในเรื่องของ Bitcoin เป็นหลักนะที่ผมมองเห็นก็คือมีในฝั่งของ Michael Saylor ทางฝั่งของ Saji เนี่ยที่มีการ move Bitcoin ที่ทำการเก็บไว้หลักๆใน Coinbase move มาเก็บในฝั่งของ Fidelity บ้างละเป็นการกระจายความเสี่ยงประมาณ 5,000 กว่าล้านเหรียญนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอันคือทางฝั่งของรัฐเท็กซัสเนี่ยเริ่มมีการซื้อ Bitcoin ละผมคิดว่าราคาที่หลายคนมองเห็นว่า 80,000 เริ่มถูกละก็เลยเข้าไปซื้อในการตุนกัน อันนี้เป็นเงินของคลังเนาะซึ่งน่าสนใจครับเป็น action แรกทางฝั่งสหรัฐที่มีการซื้อเข้ามาภาพรวมตอนนี้เรามองกันในรูปคลิปครับ
XM นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น FSC DFSA ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ XM เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำคู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะคนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ และใครเข้าไปคุยกันต่อในไลน์แชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับ supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตคลิปนะครับ แบบ weekly นะเพื่อเรื่องการจัดพอร์ตส่วนตัวเองสามารถไปตามดูกันได้ แล้วก็ listing ในฝั่งของ Asset Web 3นี่แหละที่เราทยอยเพิ่มเข้าไป ตอนนี้มีมากกว่า 10 asset แล้วนะครับในฝั่งคลาสเรียนของเรานะครับ ตอนนี้มีการ 2 อัน Begin to Win กับ Go Expert เพื่อนๆสามารถสแกน QR Code ด้านล่าง สอบถามรายละเอียดน้องแอดมินได้เลยนะครับ ซึ่งคลาส Begin to Win จะสอนด้วยกับเรื่องการปูพื้นฐานมือใหม่ทั้งหมดนะครับ Market Cycle Mindset Money Management วิธีการเทรดเบื้องต้น วิธีการ set up เงื่อนไขการเทรด วิธีการลงทุนในฝั่งการเทรดฟิวเจอร์ Bitcoin คริปโตทองคำแล้วก็คลาส Go Expert จะเป็นเนื้อหาที่ Advanced เนาะสอนในกับเรื่องการ Snowball การ Short Hedging ตลาด การมองกราฟแบบ Multiple Time Frame แล้วก็การใช้งาน Option นะครับคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของตลาดภาพรวมนิดนึงเนาะ เมื่อกี้เราพูดถึงการเปิดคลิปกันเร็วๆนะครับก็จะพูดเป็น daily ทุกวันเพราะว่าบางคนก็สงสัยว่าเฮ้ยผมอยากเรียนเข้าไปสมัครที่ไหนอะไรเงี้ยนะครับก็โอเค คราวนี้ในฝั่งของตัวภาพรวมตลาดเนี่ย ตัวที่ดีดขึ้นมาเช้านี้นะครับ ก็มี IP มี SPX มี QNT มี KAS มี MON ซึ่ง ผมก็ไม่ได้เทรดนะตัวพวกนี้นะครับ มี ENA กับ WLFI ที่ดูน่าสนใจก็อยู่ใน ที่เราเคยพูดกันไปก็เดี๋ยวจะมาเจาะกันนะฮะใน part ของตัว Fear and Greed Index อัปเดตเช้านี้ 15 นะครับ ยังอยู่ในโซนของความกลัวมากๆอยู่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยถามว่า ตลาด ดาวโจนส์ NASDAQ กลับมา bullish อีกรอบหนึ่งเมื่อคืนเนี่ย NVIDIA ร่วงจริง 6%เนาะที่ผมมีการมอนิเตอร์เห็นข่าวนะ แล้วก็Google ขึ้นแทนนะครับ ดีดกลับขึ้นมาแทนตอนนั้นเนี่ยมันก็มีการประคองตัวดัชนี S&P ไว้อยู่ ตอนนี้ก็ S&P เริ่มมีการดีดกลับขึ้นมาอยู่ในโซนที่จะกลับมาเป็นบวกนะครับแต่ในฝั่งของ Bitcoin เนี่ยยังอยู่ในโซนแบบลบลบมากๆอยู่นะ เรียกว่าถ้าพูดถึงความกลัวเนี่ยมันยังลบมากๆอยู่ แล้วก็เมื่อวานเราได้คุยกันถึง Data นะครับของพี่หานี่เขามา sharing นะครับพี่หาทำอยู่ 2-3 เพจ ช่องทางที่เราสามารถไปติดต่อได้ก็คือติดตามพูดผิดนะครับ ก็คือทางฝั่งของ Bitcoin Addict มีตัว Blockchain Review แล้วก็มีหนึ่งอันอะไรนะผมลืม <laughs> นะก็มีMerkle นะครับมี Merkle ด้วยนะครับ ก็ ไปตามดูพวก Data on Chain ได้ที่เขาสรุป summary มาให้นะครับ ซึ่งเมื่อวานเขาก็มาคุยว่าตัวจุด bottom นะครับมัน น่าจะผ่านไปละ แล้วก็ Bitcoin น่าจะยังไม่จบตรงนี้ เขาเรียกว่าเรามาหาตรงจุดที่ Data มันบอกว่า Bitcoin มันถึงจุดจบแล้วหรือยัง มันยังไม่บอก มันยังไม่บอกประมาณนั้นนะครับอ่ะโอเค ก็ไปตามดูไลฟ์กันได้เมื่อวานผมก็ไม่ได้ลบเนาะ คราวนี้มาดูกันต่อนะครับ ใน part ของตัว24 ชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะครับ long short liquidate เป็นไงบ้าง 90,000กว่าคน พอระเบิดไป 300 กว่าล้านเหรียญ ก็ไม่ได้เยอะมาก เป็นตัวเลขที่ เบเบอยู่นะครับ เราเห็นแท่งระเบิดแท่งมหาศาลไปละวันที่ 10 10อ่ะแม่งโหดจัดนะครับ 19B นะเออหลายๆคนเนี่ยเจ็บหนักจากวันนั้นนะครับ แต่ท่านเพื่อนที่อยู่ใน Discord ของเราเนี่ยจะโดนแค่cut loss BC ขำๆ <laughs> ก็คือไม่เยอะนะ ผมหายไปกำไรหายไปแค่แบบ 30%ของที่หามาตอนแรกอะไรเงี้ยก็ เอาคอยก็ไม่เจ็บเลย เพราะว่าเราไม่ได้เล่นเลย เราบอกเอาคอยค่อนข้างน่ากลัว แล้วผมก็ลด size position ในฝั่งการเล่นเอาคอยมา นานมากละนะครับ คือเอาคอยรอบนี้มัน drop มาเราไม่โดนอะไร ไม่โดนอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าเก็บกำไรนู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่โดนนะครับ มาดูกันในฝั่งของภาพรวมรายเดือนกันบ้างนะครับ ตอนนี้กำลังจะจบนะเพื่อนเดือน 11 ซึ่งสิ้นปีนี้เรียกว่าเป็น ในช่วง quarter นี้แล้วกัน เพราะว่าเราจะดูเป็น quarter ด้วยไอ้ quarter ของปีนี้ไม่ค่อยดีนะปลายปีอะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย end of year เนี่ยส่วนใหญ่3เดือนสุดท้ายมันจะเป็นบวกบวกใช่ไหมบวกบวกใช่ไหมบวกบวกใช่ไหม บวกแบบ percentage ส่วนใหญ่จะแบบ 70%เป็นบวกหมดนะครับอ่ะ60-70%เป็นบวกหมด แต่ตอนนี้มันตุยตุยมันตุยตุยตั้งแต่October ละตุยตุยแล้วก็November ก็แบบตุยหนัก แล้วก็ไม่รู้December จะตุยหนักกว่าเดิมหรือเปล่านะครับดังนั้นเนี่ยมันตุย 3 เดือนนะมันตุยแบบ 2 เดือนมาละเออรอดูอีกเดือนหนึ่งจะเป็นยังไง คราวนี้ พอมันเป็นปีของ correction ของการ correction เนี่ยมันก็ทำให้ภาพรวมต่างๆมันก็แบบดูไม่ค่อยดีเล่นค่อนข้างยากนะปีนี้เป็นปีที่ค่อนข้างยากเลยนะ2025เพื่อลองดูลบลบนะครับแล้วบวกเล็กๆบวกเล็กเห็นไหมบวกเล็กๆนะ14 10 2 8 5ลบ6ลบ3ลบ20เดือนนี้เป็นเดือนที่ลบตอนนี้ลบมากที่สุดทั้งปี เนาะแล้วก็เราก็มาโดนเอฟเฟกจากเดือนนี้นะครับแต่ถามว่ากำไรที่มันหายไปคือมันหายในช่วงที่เราหากำไรตอนช่วง6เดือนก่อนหน้าที่ผมทำการวัด high water mark ตัวเองเนาะแต่คราวนี้สิ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนดูคือปีนี้ทำไมมันถึงไปได้ไม่ค่อยไกลมากมันมีข่าวดีผสมเยอะ มันมีเรื่องที่คนมั่นใจผสมเยอะมากดังนั้นเนี่ยมันทำให้รายใหญ่หรือว่าคนที่เป็น smart money แล้วกันไม่กล้าเล่นนะแล้วก็ทำการคายของออกมาเพราะว่าโดย logic ของตลาดเนี่ยถ้ามีข่าวดีผสมเยอะตลาดมักจะไม่ค่อยไปอันนี้ที่ผมมองเห็นนะ แล้วก็ภาพใหญ่ภาพมันเนี่ยมันมีสัญญาณของการเกิด divergence มาในช่วงเวลาหนึ่งละนะครับแต่ที่เราเคยเตือนมาเนี่ยเล็กๆบวก 2% บวก 8% พวกนี้ divergence หมดนะผมเลยว่าเฮ้ยเพื่อนๆเรามาระวังลด position บ้างในการเล่นหรือว่าเล่นเนี่ยพยายามวาง SL ใกล้ๆแล้วเวลามันหลุดเทรนด์พยายามอยู่เฉยๆรอดูยืนได้ไหมยืนได้ค่อยเล่นนะครับอันนี้คือ strategy ตอนนี้นะที่เราทำการ พยายาม survive แล้วกันเรียกว่าปีนี้เป็นปีที่เราพยายาม survive แล้วก็โดนเฉือนไปประมาณ6เดือนย้อนหลังไปคือผมแบบกำไรที่ผมอยู่ตอนนี้ที่ผมได้ก็คือแถวๆช่วงต้นปีอะไอช่วงหลังๆนี่คือคืนเข้าไปหมดละ นะครับเพราะมันเจอเดือนนี้ลบไป20นะครับก็ค่อนข้างเดือดเดือดอยู่นะฮะคราวนี้มาดูต่อในฝั่งของตัว liquidation heat map นะตอนนี้จุดที่อาจจะมีการขึ้น spike ไปกิน SL ก็คือแถวประมาณแบบ 88,000 แล้วก็ด้านล่าง แถวประมาณแบบ 85,000 นะซึ่งส่วนตัวผมมองด้านล่างมากกว่าเพราะว่าตอนนี้สัญญาณของการกลับตัวเราเห็นแค่ bullish engulfing อันเดียวเรายังไม่เห็น divergence อะไรเงี้ยซึ่งส่วนตัวผมจะชอบดู divergence ก่อนนะครับ ใครไปดูในฝั่งของ Ethereum นะครับเช้านี้มาก็ยังแบบแดงนิดๆนะฮะแล้วก็ในฝั่งของ Bitcoin ก็แดงนิดๆเนาะตัว Spot ETF ขยับมาในฝั่งของ Bitcoin เทียบกับบาทนะครับเป็นไงบ้างแนวรับถัดไปอยู่ตรงไหนคือคลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงแนวรับถัดไปเป็นหลัก เพราะว่าผมมองว่าถ้าเกิดมันลงอีกชุดหนึ่งเนี่ยเราควรต้องเตรียมพร้อมในการเล่นไว้บ้างส่วนตัวผมก็เตรียมพร้อมนะคือผมแบบ เตรียมพร้อมแต่ลงเครื่องวันนั้นละก็คือแบบ rebalance เงินรอแล้วแต่รอบนี้การเล่นเนี่ยผมจะเล่นจากเม็ดเงินที่มันน้อยก่อนอาจจะเล่นเซหลักพันเหรียญอะไรเงี้ย เพื่อให้เรา ซึมซับกับวินัยที่เราผิดพลาดในรอบก่อนหน้าในเรื่องของ mindset แล้วก็รอดูว่าเฮ้ย action ของการเล่นเราฟันดาบได้คมมากเรียกว่าอะไรอะตามจังหวะไหม ถ้าเราฟันดาบได้ตามจังหวะแล้วเราจะ rebalance เงินนะครับในตัวพอร์ตใหญ่กลับมาอีกทีหนึ่งนะตอนนี้คือ นิ่งสงบรอดูในถ้ำก่อนนะครับรอดูว่าตัวเองพร้อมหรือเปล่า <laughs> แล้วก็รอดูสัญญาณของการเล่นสัญญาณการเล่นยังไม่มานะผมยังไม่เห็นก็เลยนั่งรอดูอยู่คราวนี้แนวรับในฝั่งของ Bitcoin เทียบกับบาทก็คือแนวรับตรงนี้ครับ2 ล้าน 5แล้วก็ถัดไปแถวโซนประมาณ1ล้าน8ที่ไม่ควรหลุดเลยไอ้1ล้าน8หลุดนี่เหนื่อยเลยแล้วก็2ล้าน5ไม่ควรหลุดถ้าหลุดนี้มีการ confirmation หลายๆอย่าง นะครับ ในฝั่งของข่าวที่ผสมเข้ามาตอนนี้มีเรื่องของรัฐเท็กซัสนะครับที่มีการประเดิมนะซื้อ Bitcoin ไปประมาณ5ล้านดอลลาร์นะครับก็ตอนนี้กำลังจะทำการตั้งคลังสำรองคริปโต ซึ่งเป็นรัฐแรกของสหรัฐ อันนี้น่าสนใจ นะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งอันคือทาง part ของ Strategy เขาก็มีการโยกเงิน มูลค่ารวมประมาณ 5.1 พันล้านดอลลาร์นะเพื่อน ไปทางฝั่งของ Fidelity นะครับ จากทาง part ของ Coinbase ที่มีการลด exposure แล้วกัน ส่วนตัวผมเรียกว่ากระจายความเสี่ยงนะครับ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยตัวเลขนะครับที่มีการประกาศก็คือตัว PPI นะครับออกมา 0.3 นะครับตามที่ forecast เลยนะฮะก็ถือว่า ถามว่าตลาดก็ยังไม่ได้มี action อะไรมาก อาจจะเทขายนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ 87,000อะไรเงี้ย 87,000 นิดๆนะครับ 88,000นะครับ ใน part ของ Discord เนาะเออเมื่อกี้มันกดแล้วมันเด้งขึ้นมาพอดีก็ถ้าใครที่อยากจะเข้ามาตามแจมมาเข้ามาได้เลยในห้องกฎระเบียบกดรับทราบนะครับ เราจะมีห้องพูดคุยต่างๆ ในห้องพูดคุยคริปโตนะฮะแล้วก็ทาง part ของตัวเว็บ3ด้วยเข้ามาแจมมาได้ในเรื่องของการเทรดบิตคอยน์คริปโตแล้วก็ด้านล่างคือทางฝั่งการเทรดทองคำนะครับในห้อง Go Up นะซึ่ง ตอนนี้เนี่ยผมกำลังจะทำคลาสสอนสดนะครับปกติเราสอน Discord อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวจะมีคลาสสอนสดให้เพื่อนลงทะเบียนกันก็ไปเรียนที่โรงแรม ผมหา location ไว้ละอาจอยู่ในเมืองอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เปลี่ยน feeling บ้างนะครับก็ไปนั่งพูดคุยกันผมอาจจะเช่าโรงแรมไว้ประมาณแบบ3ชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการสอนในเรื่องของการเทรดที่ weekly เราสอนอยู่แล้วก็เปลี่ยนสถานที่นะครับ คราวนี้ มาดูในฝั่งโครงสร้างกราฟดีกว่าเป็นไงบ้างนะครับ ตอนนี้นะฮะอยากให้เมื่อดูภาพใหญ่ก่อนว่าภาพใหญ่มีแนวรับตรงไหน ภาพใหญ่ตอนนี้ที่ผมมองเป็นแนวรับเนาะก็คือแถวจุดนี้ 75,000ที่ลงมาเกือบจะถึง แล้วก็ดีดกลับขึ้นไป ซึ่งคราวนี้ไอตัวแท่งเทียนตรงชุดเนี่ยครับมันเป็นชุดที่ ไอตัวเส้นค่าเฉลี่ยแรกเอาไม่อยู่ลงมาเจอเส้นค่าเฉลี่ย 2 ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะของการปรับตัวในเทรนด์ ของแต่ละ time frame นะครับเวลามันไหลขึ้นเนี่ยมันไหลขึ้นเจอเส้นแรกก่อนแล้วดีดขึ้น เส้นแรกดีดขึ้นเอาอยู่ พอเอาไม่อยู่ปุ๊บในรอบที่3เนี่ยมันจะลงมาเจอเส้น 2 คราวนี้สิ่งที่ อันนี้ผมพูดถึงเงื่อนไขการเล่นผมแล้วกัน ถ้ามันหรือว่าแท่งเทียนมันยังปิดอยู่ในระหว่างเส้น 1 กับเส้น 2 เนี่ย ผมยังไม่ทำอะไร นะครับ ถ้ายังไม่มีสัญญาณภาพย่อยใน time frame ย่อยให้เห็น เช่นแบบ week ตอนนี้เราดูมันใช่ไหม week ไม่มี day ไม่มีเรายังไม่ทำอะไร เราจะรอการปรับตัวจบอีกแท่งเทียนหนึ่ง ถ้าอีกแท่งเทียนหนึ่งลงไป shoot ด้านล่างมีการ over panic เกิดขึ้นเนี่ย อันนี้น่าสนใจละ จะเป็นจุดที่แบบเราจะต้อง aggressive ในการเล่น L ไม่ต้องสนใจอะไรเลยเล่น L อย่างเดียว นะครับแต่เราอาจจะต้องผมอาจจะต้องไป rerun เม็ดเงินก้อนใหญ่มาอีกทีหนึ่งแล้วก็มาเล่น L ตรงโซนเนี้ยรัวๆเลย เล่น L รัวๆเพราะว่า Bitcoin กำลังเจอชุดปลายคลื่นของการ correction ในฝั่งภาพใหญ่นะเพราะว่ามันลงมาค่อนข้างเยอะใช่ไหม50%นะครับเราก็ต้องกลับไป entry ให้ครบ ซึ่งอาจจะกลับไปเล่นไซส์เดิมนะ let's say อาจจะ10 ล้านเหรียญหรือเรียกว่าไปที่เราเคยเล่น นะครับซึ่งตอนนี้ใจในการเล่นผมพร้อมอยู่แล้วผมไม่ได้กลัวอะไรนะครับ พร้อมจะเล่นเต็มเหมือนเดิมนะครับคราวนี้ในฝั่งภาพมันเรามองประมาณนี้ อันนี้condition ของตัวแท่งเทียนที่ผมทำการ backtest มาว่ามัน work นะว่ามัน work นะครับแล้วก็ในฝั่งของตัว ลายแนวรับเนี่ยมันจะมีตรงจุดนี้ด้วย 40,000 49,000 ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดภาพมันอยู่แถวโซนเนี้ยมีโอกาส shoot ลงไปเจอ เราก็วาง SL แถวแบบ ต่ำกว่า40,000เลยยอมอะไรเงี้ยแล้วผมก็ aggressive ในการเล่นแถวโซนนี้ L อย่างเดียวไม่โฟกัสอย่างอื่นนะครับ คราวนี้มาดูต่อนะครับในฝั่งตัวภาพ week ภาพ week เนี่ยดูแล้วค่อนข้างน่าเป็นห่วงเนาะเพราะว่ามันตัดกันแล้วใช่ไหมแล้วการ correction ขึ้นมาระหว่าง week ตอนแถวประมาณแบบ 8 7ป่ะ8 7 9 แถวนี้แหละผมเคลียร์ week ไปละแล้วถ้า week มันยังอยู่แถวโซนนี้อยู่นะก็คือแบบมันจบในอีก 4 วันนะจบตรงเนี้ยคือไม่ค่อยดีนะเพราะว่ามันเป็นแท่งเทียนที่เรียงตัวลงมาเป็นลักษณะเหมือน ถ้าฝั่งขาขึ้นเนี่ยเขาจะเรียกว่า green soldier อันนี้ผมจำ pattern ได้คร่าวๆเนาะ green soldier ก็คือแบบทหารสีเขียววิ่งเรียงกันอะไรเงี้ย green soldier แต่สีแดงผมจำชื่อไม่ได้ มันจะเป็นการเรียงตัวกันของแท่งเทียนที่มันเป็นสีแดงเรียงนั่นหมายความว่าบ่งบอกถึงความ strong ในการขายนะครับแล้วดูดันมี green เล็กๆ เป็นการ correction เล็กๆ ดังนั้นเนี่ย week หน้ายังมีโอกาสที่จะ shoot ลงต่อ เป็นลักษณะของการ continue ของ red candle นะครับที่มันจะไหลลงไปนะฮะดังนั้นเนี่ยการที่มันจะ continue ของ red candle ในฝั่งภาพ week เนี่ยมันอาจจะ ทะลุนะครับไอ้70,000 78,000ตรงนี้เนาะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามาดูเนี่ยการทะลุมี ด้วยกันกี่ลักษณะนะครับ ลักษณะแรกก็คือที่เรามองนะครับทะลุแบบแรกนะครับทะลุแบบแรกก็คือทะลุเป็นลักษณะของการทำตัว bear trap เนาะก็คือ sideway สักพักหนึ่งใช่ไหมอาจจะ sideway ในภาพ week เนี่ยยึกยักยึกยักแป๊บนึงแล้วก็ทะลุปึ๊บลงมา อันนี้เป็นการทะลุแบบ bear trap bear trap ก็คือ จะลงแล้วจะลงแล้วขาเทขายกัน แต่จริงพวก you ต้องขายแต่ด้านบนแล้วที่ผมแบบเปิด short มานี่หรอใช่ไหม1113ในพวก you ต้องขายกันแหละตามโครงสร้างนะครับ แต่ you มา panic ตรงนี้อะไรกันมาเปิด short หนักๆมาขายกันหนักๆเพราะว่า you เห็นว่ามันหลุดระดับตรงนี้ สุดท้ายแล้วตลาดไม่ได้ลงเลยนี่หรอใช่ไหมมีการดีดกลับเพื่อที่จะล้าง liquidity ในฝั่งขา short ก่อน ล้าง position ฝั่งขา short อะเพราะว่าคนมั่นใจในฝั่งขา short ถูกไหมก็ล้างขึ้นมาล้างก่อนแล้วก็ค่อยลงจริงนะครับ อันนี้คือ จิตวิทยาของ zigzag ตรงนี้มักจะเกิดลักษณะของตัว bear trap เกิดขึ้น correction ขึ้นไปแล้วก็ลงจริง อันนี้คือเจอด้านล่างเลยอันนั้นเนี่ยสี่ผมว่า40,000ไม่ควรหลุดรอบนี้ คือแบบแย่ๆภาษาโครงสร้างเรียกว่าแบบเร็วเลวร้ายเลยแบบทุเรศทุลังเลยนะครับ ผมว่าแบบ40,000ไม่ควรหลุด 37,000อะไรเงี้ยผมว่าแบบอย่า เพราะว่าถ้าเกิดไม่หลุดเนี่ยมันจะกลายเป็นลักษณะของการย่อที่สมบูรณ์นะแต่ take time ค่อนข้างโคตรนานเลย เพราะว่ามันจะไปถึงกลางปีหน้าเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลักษณะของการเจอ sideway กันก่อนนะครับตรงนี้ก็เกิดแบบตัว bear trap ขึ้นมาลงต่อ อันนี้คือโครงสร้างแรกที่เราใช้เป็นโครงสร้างหลักตอนนี้ที่เรามองนะครับ ถัดมาคือ scenario ของ ending ผมแค่อยากใส่ไว้เฉยเป็น scenario ที่ 2 แต่จริงๆแล้วผมว่าโครงสร้างไม่ค่อยสวยละตั้งแต่เป็นที่มันหลุดแถวประมาณแบบจุดที่ผมไม่แซวมาคือไม่สวยแล้วอะ93,000คือผมเล่นจากโครงสร้าง ending ด้วยนะว่าเฮ้ยตรงนี้ยืนได้อยู่ยังสวิงเป็นปลายฐานที่จะขึ้นไปต่อได้ แต่ยืนหลุดลงมาเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยสวยเพราะนั้นเนี่ยมันเลยกลายเป็นโครงสร้างที่เราใช้มองเป็นว่ามันจะจบมันจะหลุดเมื่อไหร่ ก็คือตัวสีแดงตรงนี้เป็นจุด deadline ของเขาว่าถ้ามันทะลุมันหลุด นะครับใน part ของ ending ผมจะลบทิ้งออกไป แล้วก็เดี๋ยวแก้เป็น scenario อื่นนะครับ อันที่3นะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนดู ending ก่อนว่า ending เนี่ยมันจะมี 5 คลื่น ถ้ามันยังสามารถกลับไปได้เนี่ยมันจะประคองเทรนไปอีกระยะหนึ่งก็คือ 1 2 3 4 5 ไปจบนะครับแล้วก็ scenario ที่ 3 คือ scenario ที่ไม่หลุดนะครับ ตรงนี้ไม่หลุดแล้วก็วิ่งขึ้นเลยแบบบ้าๆนะฮะซึ่งการที่มันจะวิ่งขึ้นบ้าๆเราต้องเห็นสัญญาณของการกลับตัวบางอย่าง ตอนนี้ยังไม่เห็น ผมเลยคิดว่าการที่มันจะวิ่งบ้าๆก็ยังนะยังไม่บ้ามาก ยังไม่บ้าจัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันจะบ้าๆเราก็ต้อง wait and see นะรอดูมันจะบ้าจริงหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะฮะ อย่าเพิ่งไปรีบ action นะครับหรือว่า action อยู่ก็แบบเล่นอ่อนๆก่อนอะไรเงี้ยนะครับ ในฝั่งแนวนอนเพื่อนๆแนวนอนตอนนี้มีด้วยกัน3 scenario เหมือนเดิมเลยนะฮะยังเป็นแดงเหลืองแดงเหลืองเขียวอยู่ก็คือไอ้ตรงแดงๆเนี่ยถ้าอยู่กดมาแล้ว การกดมันมีสัญญาณของการเกิด divergence เนี่ยมันจะมีโอกาส shoot ขึ้นไปด้านบนค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเกิดอยู่ออกข้างเลื้อยเนี่ยคือแบบ 87,000 86,000 87,000 86,000 87,000 86,000 87,000มาเรื่อยๆ โอกาสการลงต่ออีกชุดนึงเนี่ยสูงมากเลย นะครับแล้วเนี่ยการขึ้นที่ดีต้องมีโมเมนตัมให้เห็นก็คือ RSI ต้องมี divergence ให้เห็นบ้าง มีโมเมนตัมที่มันแบบจะจบรอบละอะไรเงี้ยนะครับให้เห็น ตอนนี้ยังไม่เห็นนะ เห็นแค่สัญญาณแท่งเทียนอย่างเดียว ซึ่งบางทีไม่เพียงพอเท่าไหร่นะครับ ใครมาดูต่อนะครับ ในฝั่งของตัว trend line เพื่อนเห็นชัดเจนเลยว่าทะลุมา เห็นไหม ตรงเนี้ยพอทะลุมาปุ๊บมันเลยเป็นตัวปัญหาที่ทำให้ตลาดมันเทขาย แล้วแรงซื้อมันไม่ค่อยมี นะครับ พวกบริษัทที่มีการ reserve Bitcoin Ethereum อะไรเงี้ยค่อนข้างหนักเลยลง 70-80%เลยเพราะนั้นเล่นพวกนั้นคืออาจจะต้องระมัดระวัง หรือว่าคำนวณเม็ดเงินแบบใส่ไว้ 1% 2% off port แล้วจบอะไรเงี้ย มันจะแตกต่างจากที่เราทำการถือครองมันเลยโดยตรงนะครับ ในมุมมองผมนะ คราวนี้ในฝั่งของการออกข้างตรงนี้ผมว่ายังพอมีโอกาส แล้วก็มีโอกาส retest แถวโซนประมาณ96,000เนาะถ้าเกิดมองจาก trend line ส่วนใหญ่แล้ว เวลามัน break out เงี้ย เพื่อนดูนะ เห็นไหมค่อนข้างแม่นเลยนะเนี่ย trend line break out เปี้ยงลงมาทดสอบเห็นไหมครับ แล้ววิ่งบูทเลย คือไม่หลุดแล้ววิ่งวิ่งไปเลยเห็นไหม เนี่ยอันเนี้ยอาจจะมีการขึ้นมาทดสอบ คือแบบขึ้นมาบ้าๆแบบ FOMO FOMO มีข่าวอะไรไม่รู้อะเราเจอแถวๆนี้แล้วขาย แล้วมีแรงขายตุบลงมาอีกทีหนึ่งอันนั้นถ้าเกิดจะรอ S อะผมว่ารอแถวนี้ค่อนข้างโอเค not bad นะครับ ก็คืออีกไกลนิดนึงนะ มันไม่ได้ใกล้มากแถวนี้ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ขยับมาดูต่อนะครับ ในฝั่งของตัว MC ก็ยังไม่ทำอะไร LL ไว้ได้เงินมาละ อันนี้win win 2อัน แล้วก็ win win นี่ TP แบบยอดเลยนะแล้วก็ด้านล่างก็คือ fail นิดนึงนะครับ ตรงนี้โดนไปประมาณ 2%แล้วก็ตรงนี้ประมาณ 5%แล้วนี้ไม่ทำอะไรเลย ถ้าเกิดเล่นตาม SMC เนาะนะครับก็รอดตาย นะฮะอ่ะใครมาดูต่อในฝั่งของทองนะครับ ทองยังไม่ได้ L ทีนะผมก็รอจะรอเล่นอยู่นะ แล้วจังหวะเนี่ยผมอาจจะอยากให้เขา landing มาหน่อย คือ landing ออกข้างดีๆแล้วค่อยเล่น เพราะว่าโครงสร้างที่ผมไม่ค่อยชอบคือการอยู่ในกรอบกลางตรงนี้นะครับ มันทำให้การขึ้นมัน slow motion แล้วก็มีโอกาสลงมากกว่า แต่ถ้าเกิดมันมีความ strong ในการกลับตัวขึ้นมายืนได้ ผมก็ต้อง follow buy นะครับ ตอนนี้คือทองเราก็อาจจะมองหน้า buy ไปก่อน นอกจากมันจะมีการตัดกันเกิดขึ้น ค่อยกลับมามองหน้า S นะครับ อันนี้ก็ยังมองประมาณนี้นะในฝั่งทองนะครับ ก็เข้าไปแจมมา Discord กันได้ แล้วก็ในฝั่งของตัวดอลลาร์นะครับ เริ่ม drop ลงมา เงินน่าจะ flow กลับไปที่ตลาด ดาวโจนส์บวกขึ้นมานิดนึงนะครับ NASDAQ บวกขึ้นมานิดนึง นะฮะ ใน part ของตัว altcoin Ethereum เป็นไงบ้าง 296 นะครับ ก็มีสัญญาณ doji เกิดขึ้น ซึ่งตรงนี้ก็เหมือนเป็นสัญญาณของการกลับตัวที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะ แต่มันไม่ได้ตามมาด้วย divergence นะ ผมแค่ไม่ค่อยชอบตรงนี้แหละ คือสัญญาณของการกลับตัวที่ดีคือควรจะต้องมาจากหลัง divergence ตอนนี้มันไม่ได้เกิด divergence เนาะ ผมเลยคิดว่า correction ชุดนี้อาจจะ correction ขึ้นมาเพื่อเจอเส้นพวกนี้แล้วมีแรงขายหรือเปล่า อันนี้คือในฝั่ง ETH นะ แต่ตรงนี้ก็อยู่ในจุดที่มัน safe zone ในการเล่นแล้วอะ เนาะ คือเล่น ETH เนี่ยผมด้านบนเนี่ยผมค่อนข้างเตือนตลอดว่าให้มันมีสัญญาณ divergence เห็นตรงนี้มี divergence เนาะ เนี่ยตรงนี้ divergence เห็นไหมครับ ราคา new high ตรงนี้ divergence ตรงนี้ผมก็เตือนเพื่อนว่า ถ้าจะเล่น L อะ ตรงนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะอย่าไปเล่นนะ ใครที่ฟังก็น่าจะรอดนะครับ คือผม L E อยู่ทีเดียวก็แถวๆนี้เนาะแถวๆนี้ที่แบบหลุดมันโดนอะไรเงี้ยแค่นั้นเองทีเดียว นะครับเพราะคิดว่ามันพอจะยืนได้อะไรเงี้ยนะครับ แต่คราวนี้ด้านบนไม่ใช่จังหวะเล่น ตรงนี้เป็นจังหวะที่ถ้าเกิดมี divergence เล่นได้ทีหนึ่ง แค่นั้นเองนะครับมาดูในฝั่งเอาคอยอื่นกันนิดนึงเนาะว่าเป็นไงบ้าง IP ไม่ได้เล่นเนาะ แต่อยากดูว่ามันขึ้นเยอะเนาะพวกนี้บางทีมันขึ้นเยอะเพราะมันไม่ค่อยมี liquidity เพื่อน คือ volume มันน้อย แล้วเวลามันดีดมันก็ดีดเยอะเนี่ยโอ้น่าเกลียดมากนะครับ ขึ้นไปฆ่าคนอะตรงนี้ด้วยว่ากดลงมานะ คือตรงเนี้ยถ้าเกิด you มีความรู้ทางฝั่งเทคนิคเนี่ย ไม่ใช่จุดที่ต้องซื้อเลยนะ เพราะว่า Sto ก็ peak RSI ก็ peak ตรงนี้ไม่ใช่จุดซื้อนะครับ ถ้าเกิด you เรียนเทคนิคมานิดประมาณหนึ่งเนี่ย you จะรอด logic พวกนี้ที่แบบ you ไป FOMO ตามบ้าๆอะไรเงี้ย you ก็จะไม่โดน ถ้า you เข้าไปตรงเนี้ย เหมือนผมเข้าหุ้นตอนที่ผมหมดตัวตอนแรกอะเข้าแถวแถวนี้เลย หมดตัวนะครับ ลงมาอย่างเงี้ยลึกลึกลึกเงี้ยตายนะครับ เพราะว่า you ก็จะโดนไป 80%คือตลาดมันโหดร้ายนะเพื่อนก้อนเนี้ยมันโหดร้ายนะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้จังเป็นจังหวะเล่นไหม low หลุดเลี่ยง ถ้ายังไม่หลุดก็เล่นได้ หาจังหวะเล่นที่ low นะครับที่ safe safe อะนะฮะ ENA WLFI เดี๋ยวดูดิ WLFI เหมือนจะ new low ป่ะ ผมจำได้มัน new low นะ ถ้ามัน new low ก็แยกย้ายนะครับ มันเคย new low มาเนี่ยแยกย้ายไม่เล่นนะครับ แล้วก็ ผมก็จะไม่ดูนะ เสียเวลานะครับ เพราะมันไม่เข้า condition main ของเรา ถ้ามันเข้า condition main ก็เล่น ENA เนี่ย <laughs> ลงเรื่อยๆเดี๋ยวขอดูใน exchange อื่นดีเป็นไง อย่างเนี่ยก็ new low ก็ new low นะเนี่ย new low ใช่ไหม new low เนี่ยทิ้งไส้ new low นะครับเนี่ย new low ป่ะ เนี่ยมันก็หลุดนะมันหลุดมาก่อนทิ้งไส้ทิ้งไส้มาก่อนก็เล่นยากพอ correction ขึ้นมา correction ขึ้นมาปุ๊บก็โดนเชือดอยู่ดีแล้วเนี่ยถ้าเกิดตัวพวกเนี้ยมันมีจังหวะของการอ่อนแรงให้เห็นอ่อนแรงให้เห็นเราก็เล่น follow หรือมันก็ได้หรือว่าเรารอมันตัดแล้วค่อยเล่น follow ลงมาก็ได้เนี่ย ถ้ามันตัดปุ๊บเราเล่น follow มาเราก็ได้เงินนะชิวๆนะแบบเนี้ยตัดปุ๊บ follow คือปัญหาของการที่เรา short แล้ว run trend ได้ไม่ไกลเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม ผมก็เป็นเหมือนกันผมติดเว้ย เพราะผมอาจจะไป short ใน asset ที่แบบผมพยายามออมมันด้วยมันเลยต้องแยกสมองค่อนข้างโหดนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดสมมติผมไป short ในตัวที่แบบผมไม่ได้อยากจะเก็บมันเนี่ยผมอาจจะ run ได้ไกลมากขึ้นเพราะว่าบางทีเราเห็น asset ที่แบบเรารักเราชอบมัน drop ลงมาอย่างเงี้ยเรามองว่ามันถูกแล้วว่ะเราจะไปทำร้ายมันทำไมวะเราปิด short ก่อนดีกว่าเปิด L ดีกว่าเลยโดนไงเลยโดนดอกนี้นะครับแต่ถ้าเกิดผมแบบตัดความแบบความรักของมันในการเก็บออม DCA ไว้กับการเล่นในฝั่งของ การมองตามเทคนิคผมอาจจะกินเต็มก็ได้นะครับก็ตอนนี้พยายาม control logic ตัวเองตรงนี้อยู่นะครับก็พยายามทำ เรียกว่า recheck ตัวเองก็คิดว่าตัวเองน่าจะทำได้ดีละ ก็คือเสถียรมากขึ้นแล้วตอนนี้แต่เหลือแค่เงื่อนไขการเล่นแค่นั้นเองที่รออยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากเตือนเพื่อนว่าอย่าไปติด trap ตรงนี้นะฮะถ้าเกิดสมมติเรามองว่ามัน new low เป็นหุ้นมันเป็นเหรียญ new low เป็นหุ้น new low มันหลุดมาตรงเนี้ยสมมติมันขึ้นใน FOMO มันหลุดตรงเนี้ยอยู่ต้อง follow short ยังอยู่ได้กินแน่นอนเนี่ยตรงนี้อย่างน้อยอยู่ก็ได้แบบเท่าไหร่ครับ 70% อย่างเงี้ย มันหลุดมาตรงนี้ใช่ไหมสมมติมันตัดกันปึ้งตรงเนี้ยอยู่ก็ short แม่งเลย 60% ใช่ไหมนี่กินยาวๆนะถ้าอยู่ไปฝืน L ฝืน L เนี่ยอยู่ว่า ไม่ได้อะไรนะครับ <laughs> อันนี้คือปัญหานะครับที่ผมเจอนะก็พยายามเอาไปปรับปรุงกันแล้วเดี๋ยวเรื่องมุมมองการเทรดต่างๆที่เป็น real time จะอัปเดตใน Discord เรื่อยๆนะครับก็เข้าไปตามแจมกันได้สมมติในคลิปนี้นะครับแล้วก็มาอัปเดตตลาดภาพรวมกันเพื่อในฝั่งของ Bitcoin นะครับก็ยังอยู่แถวโซนเดิมนะแล้วคิดว่าน่าจะมีการ sideway ออกข้างไปสักพักหนึ่งนะครับถ้ายังไม่มีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะมีการปรับลงอีกชุดหนึ่งแล้วก็มีลักษณะของการเกิดตัว bear trap เกิดขึ้นปลายขึ้นขา A ที่เมื่อกี้เราพูดคุยกันไปนะครับแล้วก็ correction B แล้วก็ลง C จริงซึ่งถ้าเกิดลง C จริงลึกๆเนี่ยเป็นโครงสร้างของ zigzag เนี่ยกินระยะเวลาไปถึงตอนช่วงประมาณแบบกลางปีหน้าซึ่งแถวโซนประมาณแบบ 50,000 40,000 นะผมว่าเป็นจังหวะที่แบบเราจะ all in ชุดสุดท้ายแล้วก็ตลาดก็น่าจะสิ้นเรียกว่าความหวังของตลาดไปค่อนข้างเยอะเลยไม่ว่าจะเป็น strategy ที่ขาดทุนไม่ว่าจะเป็นกองทุนที่แบบเละตุ้มเป๊ะทุกอย่างซึ่งผมคิดว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะขึ้นจริงๆนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าหรือว่าใครคิดเห็นไงมาพูดคุยกันหน่อยนะครับถ้าใครที่ยังใช้งานที่ใช้ตลาดเป็นสมาร์ทดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละและเพื่อให้ชอบเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองดูด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Technical Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ